อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับ วันนี้เราจะมาปั้นพระอินทร์จากเรื่องอุทัยเทวีกัน โดยสีแป้งโดที่เราจะใช้วันนี้ที่ใช้หลักๆก็คือสีเขียวเข้มกับสีเหลือง ขั้นตอนแรกเราก็ปั้นแป้งเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวนสองแผ่น จากนั้นกรีดให้เหมือนเสื้อกล้าม ก็คือกรีดตรงข้อกรีดตรงแขน แปะลงไปทางด้านหน้าและด้านหลัง อ่า เป็นเสื้อ จากนั้นเราก็จะไปทำส่วนของกางเกง โดยเราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจำนวนสองแผ่น แปะหน้าและหลัง เราก็ใช้มีดกรีดเป็นขากางเกงแล้วเราก็ ใช้มือคลึงจนได้รูป ต่อไปเราจะทำในส่วนของผ้าคลุม ในส่วนของกางเกงซึ่งทำง่ายมากใช้สีเขียวอ่อน เราตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นเรานำมาจับจีบ โดยเราจับจีบแค่มุมเดียว แล้วเราก็แปะลงไป แล้วเราก็ รวบไปไว้ข้างหลัง ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เหมือนรอยหยักของผ้า ส่วนของเข็มขัด โดยเราจะใช้แป้งโดสีเหลือง ปั้นยาวๆสองอันประกบกัน แล้วเราก็แปะลงไปเลย แล้วเราก็ตัดสองชิ้นเป็น สามเหลี่ยมยาวๆสองแผ่นแปะเข้าด้วยกัน ก็จะเหมือนชายผ้าเลี้ยวๆลงมา แล้วมันก็จะเหมือน อ่าเป็น ผ้าสองชิ้นเนาะ พับๆกันอยู่ แล้วก็ทำหัวเข็มขัดโดยปั้นกลมๆ แล้วก็แปะลงไป ส่วนอัญมณีของพระอินทร์เราจะใช้สีเขียวทั้งหมดนะครับวันนี้ เมื่อเราได้เข็มขัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำชายเสื้อกับชายขอบปกกัน โดยเราจะแปะไว้ตรงแขนกับ ตรง เขาเรียกว่าอะไร ปกเสื้อ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของสังวาลกันโดยเราปั้นให้เป็นเส้นยาวๆสองเส้น แล้วก็มาวางไขว้กัน ปั้นกลมๆสีเหลืองแปะเข้าไปเป็นตัวแป้นแล้วก็เติมอัญมณีลงไปก็ใช้สีเขียวเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะมาทำสร้อยโดยที่เราปั้นเป็นเส้นยาวๆ แล้วเราก็ ปั้นแป้งโดสีเหลืองเนี่ย เป็นกลมๆรีๆ กดให้แบนๆเหมือนรูปใบไม้แล้วเราก็แปะลงไปประมาณ สามสี่ อันตามภาพได้เลยนะครับแล้วเราก็ตกแต่งเล็กน้อยให้ดูเหมือนสร้อยแล้วก็เติมอัญมณีสีเขียวอีกเหมือนเดิม จากนั้นเราก็แปะ ลงไปบนคอกลายเป็นสร้อย แล้วก็ทำในส่วนของชฎาโดยใช้สีเหลืองอีกเหมือนเดิม เราก็ปั้นเป็นชั้นๆ ซึ่งพระอินทร์ส่วนใหญ่ในหนังจักรจักรวงศ์ก็จะมีบทบาทสำคัญก็คือเป็นผู้พิพากษา เหล่าเทวดาหรือว่าเหล่า เทพหรือเหล่า มารที่ทำความผิดก็จะโดนตัดสินโดยพระอินทร์ แต่ถ้าพระอินทร์ที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์จะน่าสงสารหน่อยเพราะว่าอิทธิฤทธิ์เยอะแต่ว่ามักจะแพ้พวกยักษ์ตลอดเลยนะครับ ในส่วนของชฎาเราก็จะเสร็จแล้ว เติมอัญมณีสีเขียวลงไปตรงกลางชฎาตกแต่งเพิ่มเติมให้เหมือนเทพเล็กน้อยก็มีการวาดคิ้ว เติมหน้าผาก อ่าแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพระอินทร์ฉบับช่อง Peppa Kids Song อ่าอย่าลืมนะครับชอบตัวละครตัวไหนในวรรณคดีใดคอมเมนต์บอกได้เลยด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ